สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่อง อ่านจับใจความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถสรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ และข้อที่สาม นักเรียนมีมารยาทในการอ่านค่ะ ต่อไปนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ภารกิจของนักเรียนในวันนี้นะคะ ครูนุกให้นักเรียนอ่านจับใจความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีของชั้นป ห้า ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครูนุกให้เวลาอ่าน สิบ นาทีค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนกดหยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปอ่านจับใจความกันค่ะ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงนี้ แสดงว่านักเรียนอ่านจับใจความปลอดภัยไว้ก่อนจบแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมตอบคำถามมหาสนุกกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมตอบคำถามมหาสนุกข้อที่หนึ่ง ถามว่าทำไมตู่ถึงตื่นแต่เช้ามืด ตัวเลือกที่หนึ่ง เพื่อไปวิ่งออกกำลังกาย ตัวเลือกที่สอง เพื่อไปว่ายน้ำ และตัวเลือกที่สาม เพื่อไปใส่บาตร ถ้าครูนุกขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนไปแล้ว นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ว่าทำไมตู่ถึงตื่นแต่เช้ามืด เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ เพื่อไปวิ่งออกกำลังกายค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สอง อะไรทำให้ตู่วิ่งออกจากห้องน้ำ ตัวเลือกที่หนึ่ง ได้ยินเสียงคนเรียก ตัวเลือกที่สอง ได้ยินเสียงหมาหอน และตัวเลือกที่สาม ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เริ่มค่ะ เฉลยนะคะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สาม ตูล้มหงายท้องเพราะอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง เท้ายังไม่ได้ล้างสบู่ออก ตัวเลือกที่สอง สะดุดขาตัวเอง และตัวเลือกที่สาม วิ่งหลบแมว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ เท้ายังไม่ได้ล้างสบู่ออกค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สี่ ถามว่าเกิดอุบัติเหตุใดกับน้าพยอม ตัวเลือกที่หนึ่ง หกล้มหัวฟาดพื้น ตัวเลือกที่สอง ถูกไฟช็อต และตัวเลือกที่สาม ถูกรถชน จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ น้าพยอมถูกไฟช็อตค่ะ ไปดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายของเรา ถามว่า ตู่ช่วยน้าพยอมให้พ้นจากไฟดูดอย่างไรนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ถอดปลั๊กตู้เย็นออก ตัวเลือกที่สอง ตัดไฟที่สะพานไฟ และตัวเลือกที่สาม โทรเรียกหน่วยกู้ชีพ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ตัดไฟที่สะพานไฟค่ะ นักเรียนปรบมือให้ตนเองหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เราอยู่ในช่วงสรุปความรู้แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้อ่านจับใจความปลอดภัยไว้ก่อน อ่า ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างเอ่ย ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความไม่ประมาทใช่ไหมคะ รู้จัก มีสติรอบคอบ สังเกตสิ่งรอบตัว อยู่ที่ไหนเราก็จะปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะคะ จบแล้วค่ะ นักเรียนทุกคน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ครูนุกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ